อันยองค่ะทุกคน ใครเป็นเหมือนเนสกันบ้างคะ คือตอนนี้เนี่ยหาของขวัญให้คุณพ่อแบบยากมากๆเลยค่ะ ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าไม่มีถูกใจสักอย่างเลยวันนี้นะคะเนสก็เลยมาเช็คอินที่
วัน
Maeyajohpoo สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าระยองค่ะเรื่องของกินยืนหนึ่งอย่างคุณพ่อเนี่ยอะไรไม่ถูกใจไม่เป็นไรเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ Maeyajohpoo เนี่ยต้องถูกใจคุณพ่ออย่างแน่นอนมาถึงร้านเนี่ยเนสก็เลือกอะไรไม่ถูกเลยนะทุกคน
มา
เพราะว่าเมนูของเขาเนี่ยเยอะมากๆ ก็เลยบอกให้พี่เขานะคะ จัดเซตให้หน่อยค่ะ จะซื้อไปเป็นของขวัญวันพ่อให้คุณพ่อค่ะโอ้โห
โอ้
นี่เลยค่ะทุกคน ได้มาแล้ว ทางร้านแนะนำเป็นชุดจุใจนี้เลยราคาไม่แรงแถมให้เยอะมากแบบจุกๆไปเลยค่ะทุกคน
ลา
สำหรับในเซตเขานะคะ ก็คือมีหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ทั้งจ้อปู จ้อปูก้อนนะคะ จ้อปูไข่ แห้กึ้น แล้วก็ปูจ๋า ที่สำคัญเนี่ยก็คือกลิ่นหอมยั่วน้ำลายแบบอดใจไม่ไหวเลยค่ะ เนทกับแฟนเนี่ยก็เลยขอแอบชิมก่อนแล้วกัน
ทีแรกก็ว่าจะชิมแค่ชิ้นเดียวนะคะ
แต่ของเขาอร่อยขนาดนี้ก็กินเพลินกันไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือที่ชอบที่สุดเลยนะทุกคน
ค่ะ
เนื้อปูของเขาเนี่ยให้มาแบบแน่นๆเต็มคำไปเลยค่ะ กินเพลินขนาดนี้งั้นเซตนี้ขอจัดให้ตัวเองก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวซื้ออีกเซตกลับไปให้คุณพ่อที่บ้านสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาของขวัญวันพ่ออยู่เน็ตแนะนำ Maeyajohpoo เลยค่ะ เป็นของขวัญได้ในราคาไม่แรงแถมอิ่มอร่อยถูกใจคุณพ่อแน่นอน
พิกัด
เซ็นทรัลพลาซ่าระยองชั้น 1 โซนอาหารหน้าท็อปมาร์เก็ตร้านอยู่ตรงกลางระหว่างร้านแซลมอนฟอร์ยูกับวราพรซาลาเปา ตรงข้ามตามเต็มโต๊ะอ๋อแล้วเน็ตก็จะบอกนะคะว่าที่ Maeyajohpoo เนี่ยเขามีโปรโมชั่นหน้าร้านด้วย เพียงแค่ถ่ายรูปเช็คอินหน้าร้านนะคะโพสต์ลงโซเชียลแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะ รับส่วนลดไปเลยทันทีค่ะ 5%เมื่อซื้อสินค้าครบ 500 บาท อย่าลืมแวะมาเช็คอินกันเยอะๆนะ